ทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บูธฉางอันนะครับผมนะ ในงาน Motor Expo 2023ครับทุกคน เขาเปิดตัวไปแล้วนะครับ ฉางอันนะครับ ทั้งดีปอนะ ครับ เปิดตัวกันไปแล้วนะครับโอ้โหแล้วเอารถ นี่มันรถอะไรวะเนี่ยนี่มันรถอวกาศชัดๆนะครับ <laughs> แล้วก็ดูจากในบูธนะครับโอ้คนสนใจเยอะมาก เยอะมากจริงๆ เพราะว่าอะไรนี่ครับดีพอล L07 โอ้โห เห็นไหม เราอาจจะไม่ได้เข้าไปชมเลยด้วยซ้ำ <laughs> เพราะว่าคนเยอะมาก คนเยอะมากจริงๆครับ เราจะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นไหมครับนี่ครับ นี่เห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ โอ้โห เยอะมากจริงๆครับทุกคนนะครับ ผมสังเกตผมแพนแล้วกัน ผมแพนไปครับ นี่ครับ นี่ครับ DEEPAL L07 นะครับ โคตรเจ๋งเลยว่ะทุกคน จัดว่า เป็นรถไฟฟ้าที่ ได้รับ การตอบรับที่ดีเลยทีเดียวทุกคนสำหรับเจ้า DEEPAL L07 นะครับทุกคนครับ นี่ครับดู โอ้โห เป็นไงเป็นไง เป็นไง คือ ไม่ได้นั่งอ่ะทุกคน บอกเลยว่าไม่ได้นั่ง <laughs> โอ้ดูสีดูสีดูสี ดูสีครับ คือต้องต่อคิวนั่งทุกคนดูดิ นะครับ ให้ดูรูปลักษณ์ภายนอกก่อน เอานี่เป็นแนว SUV ครับ SUV โห กว้างนะทุกคน ข้างหลังกว้างมาก ข้างหลังกว้างมาก กว้างจริงๆทุกคน นะครับ โอ้โห สุดยอดมากครับ นะ สำหรับเจ้า ค่ายแล้วกันนะต้องบอกว่าค่ายฉางอันนะครับทุกคน โอ้โห ตายแล้วตายแล้วตายแล้วดูดิ เยี่ยมครับ คือเขาด้วยราคาที่เร้าใจมากตัวโอ้ยมาใน เห็นชัดแล้ว เห็นชัดแล้วครับทุกคน นี่ ดูแม่ออกแนวสปอยเลอร์โคตรเจ๋งเลยทุกคนดูดิ สวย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 มากครับ นี่ สุดยอด นี่เราเปิดดูหน่อยครับ โอ้โห ใหญ่ แต่ แอบสูงนิดหน่อยนะครับผมนะครับ โอเคมีลำโพงด้วยนะครับตรงนี้ โอ้สุดยอดนะครับนี่นะ โอ้โห สุดยอดมากสุดยอดมาก มันสวยมันสวยจริงๆมันสวยจริงๆ อ่ะ ยังไงดีอะ เราอยากนั่งแต่เรายังไม่ได้นั่งเลยทุกคน นะครับ อ่ะโอเค ขออนุญาตนะครับขออนุญาต ครับดู นี่ครับเราก็ต้องสอดแทรกไปบ้างนะครับแต่ไม่ต้องนั่งเนาะนะครับนี่ครับ โอ้ เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก สีและสีมันถูกใจจริงๆนะคนดูดิเห็นไหม ดูสี ดีพอล ดีพอล ดีพอลนะครับดีพอลจริงๆมันต้องเป็น DEEPAL L07 หรือเปล่า ใช่ไหม ไม่รู้หรอกแต่ว่ารู้ว่าแม่งสวยแล้วก็น่าจะ บูมแน่นอนแล้วครับ น่าจะบูมแน่ๆครับทุกคนครับนะครับอ่ะเราไป บูธต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับ ฉางอันนะครับผมนะไปละ โอเค